คืนนี้ คุณพร้อมจะเปิดประตูสู่โลกของเรื่องราวที่ซ่อนเร้นหรือยัง เสน่ห์จันทร์นิยายเสียง ทุกถ้อยคำ ทุกเสียงกระซิบ จะพาคุณดำดิ่งสู่บทใหม่ของความรัก ความลึกลับ และเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทาน กดติดตามและมาฟังไปด้วยกันนะคะ น้ำผึ้งพระจันทร์ลวง เขียนโดยชนภัทรให้เสียงโดยสวนี ตอนที่ 40 รถยนต์คันใหญ่ของเตชิน เคลื่อนออกจากบ้านหลังใหญ่อย่างช้าๆในเวลา 21 นาฬิกา พาเตชินและเรือเอกสลิน มุ่งหน้าสู่จุดหมายอันเป็นท่าเรือแสมสาร คุณกลัวไหมคะ ที่คุณต้องมาเสี่ยงตายกับฉันแบบนี้ เรือเอกสลินเอ่ยถามชายหนุ่มผู้ทำหน้าที่สารถี พลางกระชับปืนคู่กายในมือแน่น กลัวสิ ผมไม่ได้กลัวตายนะ เพียงแต่ผมกลัวว่าคุณจะเป็นอันตราย คุณอย่าลืมนะว่าตอนนี้ คุณไม่ได้มีตัวคนเดียวที่จะเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายยังไงก็ได้เหมือนก่อน แต่คุณยังมีผม ยังมีหัวใจของผมที่คุณต้องดูแลมัน เราจะต้องปลอดภัยกลับมานะครับ ผู้กอง คำพูดของชายหนุ่มทำเอาเรือเอกหญิงถึงกับชะงัก เพราะนี่เป็นสิ่งที่เธอรับปากเขาไม่ได้ในวินาทีนี้ คุณห้ามเจ็บ ห้ามตาย ห้ามเป็นอะไรทั้งนั้น เข้าใจไหม ชายหนุ่มว่าพลาง เอื้อมมือข้างหนึ่งมากุมมืออีกข้างของเรือเอกหญิงผู้เป็นดวงใจเอาไว้แน่น ดังต้องการถ่ายทอดความอบอุ่น แทรกซ่านสู่หัวใจของเธอกระนั้น ขณะที่ดวงตาสีดำสนิท ยังคงจับจ้องไปยังท้องถนนเบื้องหน้า สองเท้ายังคงทำหน้าที่เหยียบคันเร่งด้วยความเร็วคงที่ มือข้างหนึ่งประคองพวงมาลัยมั่น เข้าใจก็ได้ค่ะ เรือเอกหญิงรับปากไม่จริงจังนัก พยายามแกะมืออีกข้างออกจากอุ้งมือของชายหนุ่มอย่างยากเย็น ปล่อยมือฉันได้แล้วค่ะ ฉันจะใส่กระสุน กระทั่งเรือเอกหญิงใช้ไม้นี้นั่นละ ชายหนุ่มจึงยอมคลายมือแข็งแรงออกไปกุมพวงมาลัย ไม่ต้องหันไปมองเขาก็รู้ว่าเรือเอกหญิงกำลังวุ่นวายอยู่กับการบรรจุกระสุนลงแมกกาซีน2 ชั่วโมงต่อมา เรือเร็วลำขนาดกลาง ก็ลอยลำอยู่กลางท้องทะเลฝั่งอ่าวไทย มุ่งหน้าสู่จุดนัดพบสำคัญ บนเรือเร็วลำนี้มีเพียงชายหนุ่มกับเรือเอกหญิงเพียง2 คนเท่านั้น โดยกำลังเสริมจากทัพราชนาวี และเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด จะถูกสนธิกำลังมาภายหลัง ติดตามเรือเร็วลำนี้มาห่างๆ และจอดรออยู่อย่างเงียบเชียบที่สุด เพื่อมิให้มิสเตอร์ชอนรู้ตัว ดับเครื่องทำไมครับผู้กอง เดี๋ยวก็ไปไม่ทันกันพอดี ชายหนุ่มเอ่ยถาม พลางละสายตาจากกล้องส่องทางไกลในมือ เมื่อจู่ๆเสียงกระหึ่มของเครื่องยนต์เมื่อครู่กลับขาดหายไป คงเหลือเพียงเสียงคลื่นลมโคลงเรือเท่านั้น ฉันขอเวลาแค่1 นาทีนะคะคุณเตชิน เรือเอกหญิงเอ่ยด้วยสีหน้าและแววตาหนักแน่น ฉันขออะไรคุณสักอย่างนะคะ ฉัน อยากได้ยินนายยักษ์ บอกรักยายเปียหน้าจืดของเขาอีกสักครั้ง เรือเอกหญิงไม่รู้หรอกว่าคำขอของเธอทำให้หัวใจของชายหนุ่มกระตุกวูบอย่างแรง สังหรณ์ประหลาดเตือนเขาว่ากำลังจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับเธอชัดเจนในมโนสำนึก ได้สิ นายยักษ์คนนี้ รักยายเปียหน้าจืดเสมอ รักมาตั้งนานแล้วและจะรักตลอดไป ชายหนุ่มไม่พูดเปล่า เขาเคลื่อนกายเข้ามาก่อนเอื้อมมือไปกุมมือของเธอขึ้นมาประทับริมฝีปากอยากลึกอุ่นซ่านลงไป ดวงตาสีดำสนิทสานสบกับดวงตาคู่เรียว ก่อนจะดึงร่างสมส่วนเข้ามาอยู่ในอ้อมแขน ถ้าวันนี้ ฉันต้องทิ้งลมหายใจของฉันเอาไว้ใต้ท้องทะเลแห่งนี้ ฉันก็ไม่เสียดาย เพราะในวินาทีนี้ ฉันมีคนที่รักและรักฉันอยู่ตรงนี้แล้ว เสียงหัวใจของเรือเอกหญิงร่ำร้องเช่นนั้นในเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนหมดเวลาไม่กี่สิบนาทีต่อมา เรือเร็วขนาดกลางก็ประจันหน้ากับเรือขนสินค้าของมิสเตอร์ชอน จนดูคล้ายหนูกับแมวที่ประจันหน้ากันกลางทะเลกระนั้น ฉันเป็นหัวหน้าของสองคนนั่น ปล่อยสองคนนั่นมาซะ แล้วแกจะเป็นอิสระ เรือเอกหญิงประกาศกร้าวแข่งกับเสียงคลื่นลม
ปล่อยน้องชายฉัน แล้วเกาะพลุนอกจะเป็นของแกทันที
เตชินเอ่ยพลางกระชับกระเป๋าหนังสีดำในมือแน่น
แล้วฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าพวกแกสองคนจะไม่เล่นตุกติก
มิสเตอร์ชอนเอ่ยพลางยักคิ้วให้จิมมี่และทอมสัน เขาทั้งสองพยักหน้ารับก่อนจะยกปืนขึ้นส่อง พลางย่างสามขุมเข้าหาสองหนุ่มสาวอย่างช้าๆทีละก้าวทีละก้าวพร้อมๆกับความตึงเครียดเข้าคลี่คลุมทุกอนูทั่วบริเวณ ผู้พันจิมมี่ผู้พันทอมสัน เรือเอกสลินเอ่ยคำพูดนั้นได้เพียงในใจ เมื่อได้สบตากับสองผู้พันหนุ่มแห่งกองทัพเรือสากล ภายใต้หมวกแก๊ปที่เขาทั้งสองสวมใส่เพียงเสี้ยววินาทีแม้ในยามนี้ท้องฟ้าจะมืดมิด หากแสงไฟจากเรือขนสินค้าลำนั้นก็พอจะทำให้เธอได้เห็นว่าเขาทั้งสองไม่ใช่ใครที่ไหนหากเป็นผู้ที่เธอเคยร่วมฝึกภาคสนามด้วยเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เองความลิงโลดปรากฏชัดในดวงตาคู่เรียวอันแฝงเร้นไปด้วยความดุดันคู่นั้น เมื่อได้ประจักษ์ถึงภารกิจของนายทหารเรือต่างชาติต่างภาษาทั้งสอง ส่งกระเป๋าให้เขาไปค่ะ ดวงตาสีดำสนิทฉายชัดถึงความไม่เข้าใจคำสั่งของเรือเอกหญิง เชื่อฉันสิ ส่งกระเป๋าให้เขาไปแล้วทุกอย่างจะดีเอง เชื่อฉันนะคะ เรือเอกสลินย้ำกับเตชินอีกครั้ง เขาจึงยอมส่งกระเป๋าใบนั้นให้จิมมี่ไปอย่างกลัวๆกล้าๆแล้วคุณจะเข้าใจเองค่ะ เรือเอกหญิงอธิบายได้เพียงเท่านั้น ตัวประกันทั้งสามก็เดินออกมาจากเรือขนสินค้าลำนั้นพวกเขาเดินลงมายังเรือเร็วที่สองหนุ่มสาวยืนอยู่ได้ง่ายดายเหลือเกินเตชินไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกอย่างมันจะจบลงได้ง่ายดายถึงเพียงนี้ อาชญากรเช่นมิสเตอร์ชอนหรือจะยอมปล่อยเข้าไปง่ายๆ
ดี ดีมาก ในที่สุดเกาะพรุนอกก็เป็นของไอ โดยที่ไอไม่ต้องเสียอะไรเลย เอาละ ถึงเวลาตายของพวกอยู่แล้ว
คำประกาศกร้าวของมิสเตอร์ชอน พาให้เตชินแน่ใจแล้วว่า คำว่าไม่มีสัจจะในหมู่โจรยังคงใช้ได้เสมอแม้ในยามนี้ เพราะเพียงแค่เขามองตามสายตาของมิสเตอร์ชอนไปเท่านั้นชายหนุ่มก็มองเห็นปากกระบอกปืนหลายสิบกระบอกโผล่ออกมาจากหน้าต่างเรือลำนั้น
ไหนคุณบอกว่าทุกอย่างจะดีเองไง
เตชินหันมาเอ่ยกับเรือเอกหญิงดังพอให้ได้ยินกันเพียงสองคน ร่างใหญ่เคลื่อนเข้ามากำบังร่างสมส่วนเอาไว้ อย่ามาทำตัวเป็นพระเอกตอนนี้นะคุณโดดเร็ว ว่าแล้วเจ้าของร่างสมส่วนก็ฉุดข้อมือของชายหนุ่มให้โดดลงทะเลไปด้วยกันตามมาด้วยเสียงกำปนาตของหากระสุนปานหาฝนที่ยิงไล่ตามลงมา แต่หากระสุนนั้นหาได้ทำอันตรายสองหนุ่มสาวไม่ เพราะร่างของเขาและเธอดิ่งลึกลงสู่ก้นทะเลมากเกินกว่าทิศทางของกระสุนจะสาดลงมาได้อย่างแม่นยำ
โดด
เช่นเดียวกับเตชิตที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำเขาก็ถูกสองจ่าพาลงไปยังใต้ทะเลก่อนแหวกว่ายห่างจากจุดอันตรายให้เร็วที่สุด มอบตัวเถอะค่ะแดด ตอนนี้ทหารเรือไทยล้อมเอาไว้หมดแล้ว แดดอย่าทำอะไรผิดๆอีกเลยนะคะ เสียงคุ้นหูของผู้เป็นดวงใจทำเอามิสเตอร์ชอนถึงกับชะงัก เขารีบสั่งให้สมุนหยุดยิงทันทีเพียงชั่ววินาทีเขาก็ตั้งสติได้และเริ่มกวาดสายตาไปทั่วทุกทิศทางภายใต้เงาสลัวรางของขอบราตรีที่โอบอุ้มซีกโลกตะวันออกเอาไว้เรือเร็วอีกลำกำลังแล่นใกล้เข้ามา ภาพของมาเรียปรากฏแก่สายตาของเจ้าแห่งอาณาจักรเกาะพลุใน มีเรือเอกอาทิตย์กำลังล็อกตัวหญิงสาวเอาไว้ในฐานะตัวประกันของทางการ
ถ้าแกไม่ยอมมอบตัว ฉันยิงลูกสาวแกไส้แตกแน่
คำพูดนั้นของเรือเอกอาทิตย์เป็นเสมือนมือใหญ่โฉบเข้ามากระชากหัวใจของมิสเตอร์ชอนให้หลุดลอยไป ชายร่างใหญ่พยักหน้ารับข้อเสนอของเรือเอกอาทิตย์แต่โดยดีจริง แต่คนอย่างเขาหรือจะยอมให้ทุกอย่างจบลงโดยที่เขาไม่ต้องกลายเป็นผู้แพ้
ไม่ ฉันไม่ยอมมอบตัวเด็ดขาด ฉันจะต้องชนะ แกไม่กล้ายิงลูกสาวฉันหรอก อย่ามาขู่ฉันซะให้ยากเลย
มิสเตอร์ชอนแสยะยิ้ม แสงสลัวจากเรือลำใหญ่เผยให้เห็นฟันขาว สภาพของเขาในยามนี้ไม่ต่างอะไรจากคนเสียสติ
งั้นเหรอ
เรือเอกอาทิตย์ขบกราม กดปากกระบอกปืนลงกับหน้าท้องของมาเรีย สัมผัสได้ถึงร่างของอีกฝ่ายสั่นสะท้าน ฉันไม่ยอมมอบตัวแน่ คุณยิงฉันเถอะนะคะฉันยอมตาย มาเรียเอ่ยได้เพียงเท่านั้นน้ำตาของเธอก็พรั่งพรูเอ่ออาบสองแก้มปานทำนบกั้นน้ำพัง หญิงสาวสะอื้นด้วยความเจ็บปวดใจ พ่อของเธอรักแต่อำนาจของตนเองจริงๆรักยิ่งกว่าชีวิตของเลือดเนื้อเชื้อไขเช่นเธอด้วยซ้ำ ชีวิตฉันอยู่ไปก็ไม่ได้มีความหมายกับใครอีกแล้ว คุณฆ่าฉันเถอะนะคะ มาเรียเอ่ยเสียงดัง จงใจให้ผู้เป็นพ่อรับรู้ถึงความเจ็บปวดที่อัดแน่นในอกในใจ
มาเรีย
เรือเอกอาทิตย์กัดริมฝีปากของตนเองแน่นจนรู้สึกเจ็บ เขาจะต้องฆ่าหญิงสาวผู้นี้หรือ เพื่อแลกกับการได้ตัวอาชญากรเช่นมิสเตอร์ชอน
มาเรีย
อาชญากรวัยกลางคนตกอยู่ในภาวะละล้าละลัง ในที่สุด วินาทีที่เขาต้องเลือก ระหว่างความยิ่งใหญ่บนอาณาจักรเกาะพลุกับชีวิตน้อยๆของผู้เป็นลูกสาวที่เขารักปานแก้วตาดวงใจ อันเป็นช่วงเวลาที่เขากลัวก็มาถึงจนได้ หากเขายอมมอบตัว มารีก็รอด ขณะที่ชีวิตของเขาต้องหมดสิ้นทุกอย่าง ซ้ำร้าย เขายังต้องถูกส่งกลับไปรับโทษในคุกฝรั่งเศส หากเขาปล่อยให้มาเรียตายเสีย เขาอาจยังเหลืออำนาจ อย่างน้อยเขาก็ยังพอหนีเจ้าหน้าที่ทางการไทยไปสร้างแหล่งอำนาจใหม่ที่อื่นได้ และยังคงมีเงิน มีเกาะพลุอยู่ในมือ หากเขาปล่อยให้มาเรียตายจริงๆ เขาจะมองหน้ามาริสาภรรยาหนึ่งเดียวที่เขารักได้อย่างไร เขาควรเลือกสิ่งใดดีหนอ มิสเตอร์ชอนครุ่นคิดด้วยจิตใจสับสน หากยังไม่ทันที่เขาจะได้เลือกสิ่งใด ใครคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับลั่นกระสุนใส่ร่างของมิสเตอร์ชอนไม่ยั้ง ปังปังปัง แล้วร่างของมิสเตอร์ชอนก็ทรุดทวบลงกับท้องเรือ ร่างทั้งร่างโชกเลือด ปรุพรุนด้วยคมกระสุน
ไอ้คนทรยศ
น้ำเสียงนั้นของมิสเตอร์ชอนขาดเป็นห่วงๆ พิษแห่งความเจ็บร้าวจากคมกระสุนจู่โจมจับขั้วหัวใจ ดวงตาน้ำข้าวพร่าพรายนั้น มองเห็นร่างสูงของอาเธอร์ อดีตสมุนคู่กายของเขาเองกำลังแสยะยิ้มขณะลดปืนลง Dad! มาเรียตะโกนก้อง ทรุดร่างลงกับท้องเรือเร็ว กับภาพของผู้เป็นพ่อบนเรือขนสินค้าลำนั้น เธอรู้ดีว่าผู้เป็นพ่อกำลังจะสิ้นลมด้วยความทรมาน
จะไปให้มันยิงเอาอีกคนหรือไง
เรือเอกอาทิตย์รัดรึงร่างบางเอาไว้ในอ้อมแขน ก่อนที่เธอจะก้าวย่างลงไปสู่หนทางแห่งความตายเพิ่มอีกคน
ส่งกระเป๋านั้นมาให้ฉัน
อาเธอร์เอ่ยพลางหันปลายกระบอกปืนมาทางจิมมี่และทอมสัน สองผู้พันหนุ่มพยักหน้าให้กัน ก่อนจิมมี่จะโยนกระเป๋าใบนั้นลงไปในน้ำ ในจังหวะที่เตชินโผล่พรวดขึ้นมารับกระเป๋าใบนั้นเอาไว้ พร้อมๆกับระเบิดหากระสุนใส่อาเธอร์ ปังปังปังทว่าอีกฝ่ายกลับหลบเข้าไปซ่อนตัวอยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์ใบใหญ่อย่างรวดเร็ว ก่อนที่กำลังของหน่วยฉลามขาว แห่งทัพราชนาวีไทยจะสนธิกำลังกันเข้าไปภายในเรือขนสินค้า คุณรีบเอากระเป๋าขึ้นเรือ แล้วพานายเตชิตขึ้นเรือไปก่อนนะ ไปจ้า เรือเอกหญิงตะโกนแข่งกับเสียงหากระสุน ขณะที่สองจ่ากับอีกหนึ่งหนุ่มแหวกน้ำใกล้เข้ามาฉันรู้ว่าความเจ็บปวดที่ผ่านมา มันทำให้เธอ เย็นชาแบบนี้ เรื่องราวดีๆระหว่างเรา เธอยังจำมันได้ไหม เธอไม่เคยทำดีกับฉัน ไม่เคยมองหน้ากัน ไม่เป็นไร ฉันไม่เคยเกลียด ไม่เคยโกรธเธอ แค่อยากขอร้องได้ไหม แค่มองหันมาสักนิด ยามเราชิดใกล้ไม่ต้องใส่ใจ แค่อยู่ด้วยกันตรงนี้ก็พอ เธอคงไม่เคยรู้ว่าทุกวัน ฉันยังคงเฝ้ารอ ให้เธอมองมาที่ฉัน แม้สักวินาทีในสายตาเธอก็ยังดี ไม่ต้องรักฉันก็ได้ไม่ต้องใยดี ขอแค่ให้ฉันแอบเก็บเธอไว้อย่างนี้ในใจ ก็พอแล้ว